ก็เลยจะไปเรื่อยเลยเหรอ
เออ
เอาไป
คือ
สวัสดีครับยิมครับ
สวัสดีครับติวเตอร์นะครับ
เออหรือยัง
อ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างกับการ
วันนี้
เปิดตัว
วันนี้มาร่วมงานอย่างยิ่งใหญ่กับแบรนด์นาลีนะครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆคนเยอะมากๆแฟนๆจากของพี่ๆหลายๆคนก็เยอะมากๆเลยในในงานวันนี้นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะไม่ได้เจอแบบแฟนๆเยอะๆแบบนี้มานานมากๆเหมือนกันครับ
ใช่ครับก็ขอบคุณทางแบรนด์นาลีด้วยนะครับที่เชิญชวนพวกเราสองคนมางานในวันนี้นะครับ
ขอให้แบรนด์นาลีนะครับมียอดขายปังๆ แล้วก็ขายเฉดทุกๆเฉดสีหมดไปเลยนะครับ
ใช่ครับขอให้โซเอาทุกเฉดเลยนะครับ
อืมจริงๆเราเป็นผู้ชายเราจะเลือกตรงไหนให้มันเหมาะกับความเป็นผู้ชายแล้วก็ผิวหน้าเราด้วย
จริงๆ อยู่ที่สีผิวของแต่ละคนด้วย เพราะของแบรนด์นาลีก็มีประมาณ สิบแปด เฉดสีมั้งครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็แต่ละคนก็มีเฉดสีที่ไม่เหมือนกัน อย่างผมก็เป็นประมาณ ศูนย์หก
ใช่เพราะว่า
เป็นสีออกชมพูชมพูหน่อย
ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนผิวขาวไงแล้วก็แบบเป็นคนแบบปากหวานก็เลยแบบต้องแบบสีหวานๆใช่อย่างผมก็เป็นคนที่แบบสีผิวเข้มนิดนึงนะครับก็เลือกแบบไปทางเฉดแบบส้มๆครับผมก็เป็นสีศูนย์หนึ่งครับผม
อืม ใช่ อืม
อ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะซีรีส์เรื่องใหม่ไปถึงไหนแล้ว
ขอบคุณนะชมเชย
Survivor เหรอครับ
ความความฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเฉิ่มเชยใช่ไหมครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำครับผม
ใจเย็น อ่า
บอกเลยว่า
จริงๆพวกเราแอบปิดปิดบังมานานมาก แต่ว่าคุณแม่ผมบอกว่า
ใช่
เปิดเลยเปิดเลยอย่างเงี้ย
เออ
เออคุณแม่คุยกับพี่ออฟยังบอกให้เปิดเลยอ่ะ
ก็เลย
คือ
ไม่รู้เหมือนไม่ได้
คุณออฟต้องมาคุยกับคุณแม่หน่อยละครับ
ใช
เออ่
คือคุณแม่ผมแบบ คือ ยิ่งกว่าพี่ออฟบอกเลย
ใช่
เดี๋ยวนะแม่ใครนะ
แมคเคอร์แมคเคอร์
แม่เคอร์
อ๋
แมคเคอร์
แม่เคอร์
อ
เอ อาร์ ของดุมดีครับ
แล้วก็แม่ชีวินของพวกเราบอกเลยว่าการถ่ายทำคือแบบ
อ๋อ เขาบอกให้เปิดเลย
คือเคี่ยวเข็นมากบอกเลยว่าการกลับมา
อืม
<laughs> ครั้งนี้ที่ได้มาร่วมงานกับพี่ชีวินครับผมผู้กำกับของเรานะครับก็บอกเลยว่า
ชีวิน
เรียกได้ว่าเคี่ยวเข็นสุดๆครับผม
เรียกว่าเขาเห็นความสามารถของติวเตอร์ยิมจากพี่เจตคนกลางเนี่ย
หรอโอ้เอาเลยเอาเลย
อ้าว เขาเห็นความสามารถของ
พี่คนไทยเหมือนกันนะ
ของติวเตอร์ยิมจากพี่เจตคนกลางปุ๊บ เรื่องนี้ปุ๊บเขาท้าทายพวกเรามากกว่าเดิมอีก
อ่ายังไงยังไงยังไง
แล้วรสชาตินี้มันจะเป็นยังไง
เออ
ชีวินท้าทายยังไง
ชมเชย
บอกเลย
ในเรื่องเนี่ยในกองไม่มี size script นะครับ
เออ
ทีมงานทุกคนไม่มีเพราะว่าเท่านี้
เออ
เพราะมันปริ้นเยอะ คือมันเยอะมาก
คือทุกคนต้องต้องพก iPad เพราะว่าบทแต่ละคิวเราคือแบบถ่ายแบบเยอะมากๆครับผมหลายซีนมากๆใช่
ใช่
อันนี้อันนี้ซีรีส์หรือโต้วาที
ผม
คืออาจจะเป็นโต้วาทีครับผม
ข้อมูลขนาดนั้นอ่ะ
ผมเริ่มจะเป็นแบบว่านิตินิติศาสตร์แล้ว
อ่า
คืออาจจะโต้วาทีกับคุณชีวินครับผม
ใช่ อาจจะ
<laughs> ใช่ว่าผู้กำกับของเราคือแบบละเอียดกับเรื่องนี้มากๆครับผม
ใช่เพราะเหมือนเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นซีเออเป็นนิยายของเป็นนิยายที่โด่งดังด้วย แล้วเขาก็เหมือนยกบทในนิยายอ่ะแบบเอาออกมาเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยจะเยอะในการนั่งพูดคุยหรือในการพูดคุยสื่อสารกันเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าในเรื่องอาจจะไม่ได้มีแบบ มีเหมือนเรื่องอื่นมาก เหมือนเรื่องนี้ที่เราที่เราถ่ายส่วนใหญ่เป็นแบบพูดคุยเป็นเกี่ยวกับความรัก เป็นเกี่ยวกับการอยู่ใช้ชีวิต หรือก็จะมีเรื่องราวต่างๆโผล่เข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรที่เราบอกว่ามันยากสำหรับเราอะท้าทายมากอะ
ใช่
ผมว่า
นอกจากบทยาว
ถ้าเกิดเรื่องเรื่องนี้ บทและ character ฮะ
อืมเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้างเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่า
จากตัวเองไปยังไง
โอ้โห คือ ผมอ่านบททั้งวันทั้งคืนอะ <laughs> อันนี้อันนี้พูดจริงครับผมเพราะว่าคือบทเรื่องนี้คือในการถ่ายแต่ละคิวคือเราแบบถ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็เรา
จริง
อืม
เราอาจจะไม่ไม่ค่อยมีเวลาในการแบบ brief หน้าเซตมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแบบเราใช้เวลาในห้องเวิร์กช็อปแบบมากกว่าที่เราจะแบบอยู่หน้าเซตครับผมเราจะมีการคุยในห้องเวิร์กช็อปทั้งหมดก่อนที่เราจะไปถ่ายจริงครับผมซึ่ง
อืม ใช่
เราแบบเราใช้เวลาแบบเยอะมากๆในการในการถ่ายซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เรื่อง character แบบคือเรื่องนี้แบบเหมือนเราเล่นกันสองคนแบบเป็นส่วนใหญ่ครับผมเพราะว่าจากเรื่องที่ผ่านมาก็อาจจะมีแบบแก๊งเพื่อนแก๊งครอบครัวอะไรแบบนี้แบบมามาปนอยู่เยอะแต่เรื่องนี้เหมือน
อืม อืม
ดำเนินเรื่องแบบเป็นจากเราสองคนเป็นหลักเลยครับผม
ว่าเรื่องเรื่องนี้เป็น number one ใน number one ในหัวใจเลย <laughs> ที่แบบว่า คือทั้งหมดที่เคยเล่นมาเรื่องนี้อาจจะเป็นแบบเรื่องที่แบบบทยาวสุดแล้วแบบยาวกว่าพี่เจตอีกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ไม่ได้เปลี่ยน role หรือว่าเปลี่ยนแบบเปลี่ยน action อะไรเยอะส่วนมากเป็นแบบพูดอยู่กับเหมือนมันเป็น real ๆหรือว่าการใช้ชีวิตเป็นคู่รักกันซะมากกว่า ใช่
แต่ที่เมื่อที่บอกว่ายากคือ ยากกับตัวเรายังไงอะ
คือทุกอย่าง
ยังไง
นอกจากบท
เลยฮะคือทุกอย่างมันท้าทายเราไปหมดเลยฮะ
มันไม่เหมือนเราเลยเหรอ character ไม่เหมือนเราเลยเหรอ
อ่า
character
character สำหรับผม ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าก็ต้องใช้ energy ที่เยอะเพราะว่าเหมือนมันต้อง แบบ เป็น act มันมันเป็นการ ออกทางสีหน้าซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเหมือนที่ต้องต้องเพิ่มไปในสำหรับเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วเราจำยังไงอ่ะพอมันยาวบน iPad มันต้อง memory ยังไงเวลาตอนถ่าย
คือ memory ยังไงอะฮะจริงๆเราก็มีวิธีการจำในแบบในห้องเวิร์กช็อปเนี่ยครับแบบเราก็จะจำเป็นแบบ จริงๆก็จะมีการ blocking คร่าวๆในห้องเวิร์กช็อปเนี่ยครับแล้วก็แบบมันจะทำให้แบบเราแบบ
อืม
จำได้มากขึ้นแบบเวลาเราทำนั่นทำนี่ครับเหตุการณ์แบบเกิดขึ้นยังไงบ้างมันจะทำให้แบบเราจำบทได้แล้วเราก็ ก็คือท่องอยู่นะอย่างนั้นนะฮะ
มันต้องช่วยกันจำมะสมมติถ้าแบบว่าของยิมเราก็ต้องแบบเอาเราต้องช่วย
<laughs> คือ เออ
ไม่ช่วย
แค่ของตัวเองก็ก็หนักแล้ว
คือ
เอาตัวให้ตัวมาอ๋อ
<laughs> ตัวเองก็หนักแล้ว
เออ
เออ
คือเราเราอาจจะเปลี่ยนวิธีการถ่ายใหม่ด้วยครับผมเพราะว่า
ใช่
เราก็ไม่เคยเจอแบบการถ่ายทำแบบแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าเหมือนว่าปกติเราก็จะถ่ายแบบทีละซีนสองซีนแบบอะอย่างมากสุดก็อาจจะรวบแบบสองซีนเข้าด้วยกันแต่แต่ครั้งนี้อาจจะเป็นแบบเทคนิคการถ่ายของผู้กำกับของเราซึ่งซึ่งแตกต่างจากพี่เจตคนกลางที่แบบถ่ายทำอีกแบบหนึ่งแล้วก็เรื่องนี้เราเราจะมีการแบบคือมันด้วยด้วยความที่เป็นสองคนแล้วก็แบบเราอาจจะ
อืม
ในซีนเราอาจจะอยู่ที่เดิมเช่นอยู่ร้านชาบูเราก็อาจจะอยู่แบบ ในร้านชาบูแบบสิบซีนเงี้ยก็จะถ่ายแบบรวบสิบซีนไปพร้อมแบบทีเดียวเลยประมาณนี้ครับผม
อืม เพราะมันต่อต่อเนื่องกันเลยครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าอยากให้เราติดตามเรื่องเอ่อแสงแสงหรือว่าภาพต่างๆในซีรีส์ครับเพราะพี่ชีเขาก็ตั้งใจในการวางภาพหรือว่าจัดแสงแบบให้ดูแบบเป็นเป็นอาร์ตมากขึ้นเลยครับก็
ครับผมก็ฝาก
ติดตามด้วยนะทุกคน
เราได้ไปดูหลังมอนิเตอร์ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างที่เราพูดยาวๆใน
คือไม่มีเวลาให้ดูฮะ
เออไม่ไม่ได้ดูครับดูผมผมเห็นแค่ภาพเฉยๆเห็นแค่แบบ
ใช่
แบบเขาเอาจากกล้องจริงมาแล้วแบบให้ดูว่าเนี่ยมุมภาพเป็นอย่างนี้แสงเป็นอย่างนี้อะไร
อ่าอาจจะได้ดูแบบซีนซีนของแบบคนอื่นครับผมเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เราถ่ายกันด้วยความที่พี่ชีเขาอยากให้แบบ
อ่ะ
energy ของพวกเราแบบมันแบบมันคงที่ไปตลอดแบบทั้งคิวนะทั้งวันตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่มเขาเลยแบบ อ่ะถ่ายเสร็จวิ่งเปลี่ยนชุดมาเข้าหน้าเซตมาเริ่มมาเออประมาณนี้ครับผมคือแบบ
อืม
คือมันจะทำให้ energy ของเราแบบ stable ไปตลอดทั้งวันไงครับผม
อ๋อคือจะได้ต่อเนื่องกันทีเดียว
ใช่ครับ ต่อเนื่องนะ
ใช่ครับคือต่อเนื่องไม่มีหยุดเลยฮะ อ่าจริงๆก็อยากหยุดบ้างนะแต่ก็
ปุ๊บปั๊บปุ๊บ ปั๊บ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 
นั่นแหละผู้กำกับของเราคือเคี่ยวเข็นแบบคือตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆครับ
พี่ชีวินเขาเหมือนเขารีบเขาเขาแบบ
คือ เรียก
คือเรียกว่าเขาพยายามทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นให้เป็นคนที่แบบเก่งขึ้นไปอีกอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนพี่ชีแกก็ทำมาหลายเรื่องแกก็เก่งมากๆแกก็พยายามปลุกปั้นเราติวเตอร์ยิมให้เก่งมากขึ้นไปอีกครับเราก็ต้องทำหน้าที่อย่ายอมแพ้อย่างเดียวแล้วก็สู้ต่อไป
อ่า ครับผมยังไงก็ฝากพี่ชีนะฮะถ้าดู ดูสามอันนี้อยู่นะฮะก็ฝากลูกๆสองคนติวเตอร์ยิมด้วยนะครับผมแล้วก็ ใจดีกับพวกเราหน่อยนะฮะแม่มี
ใจดีเขางอนผมอยู่นะเนี่ย
เขามี
เขางอนผมเขาไม่ตอบไอจีผมแล้วเนี่ยยังไม่ได้โทรไปง้อเลยไม่รู้งอนอะไร
ใครก่อน
อ๋อพี่ชีพี่ชี
ไม่นะเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้เขาไม่ตอบไอจีผมเฉยๆ
เขางานเยอะคือ
เขางานเยอะออกกองเสร็จปุ๊บเขา
เขาเป็น
มี
แล้วเขาตอบติวเตอร์ไหม
เธอตอบฮะเธอคือส่วนใหญ่ผมโทรไปไงเขาก็ต้องต้องรับสายใช่
อ้าว อายิมเราต้องคิดแล้วนะ
อ๋อไม่ผมเพิ่งเพิ่งทักวันเมื่อเมื่อวาน
เออ
หรือว่าเขาโดนตัดเน็ต
ไม่แน่เพราะเขาเพิ่งไปงานอีกอีกงานหนึ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดการแต่วันนี้เขาออกกองอีกเรื่องหนึ่งอยู่
เออ
อุ้ยคือ
อ๋อ
เอาแสดงว่างานเขาเยอะก็เป็นผู้กำกับมือทองไง
คือบอกเลยว่าพี่ชีเนี่ยผมน่าจะเป็นผู้กำกับที่ผมเคยเห็นรับงานเยอะที่สุดละ ใช่เพราะ
แล้วรับรายงานเหรอ
ใช่คือ
อ้าวพูดอย่างนี้เหรอ
คือสรรพากรเข้าได้นะคือเขามีเงินเยอะมากเลยนะ
แรงมากพูดมาเลยเดี๋ยวพี่ไปบอกว่าเออไม่ใช่พี่บอกเขาให้
รอเล่นนะรอเล่นนะ
นี่ไงผมแตกแล้วเนี่ยอันนี้ผมไม่เกี่ยวเลย
<laughs> รอเล่น
ไอ้
อันนี้ผมไม่เกี่ยวแล้ว
เรียกสัมภาระส่วนตัวแล้วเออ
อยู่ดียิ้มก็อยากกลับ
รอเล่น
อะไรนะ
อยู่ดียิ้มก็อยากเดินออก
รอเล่น
ผมอยากเดินออกแล้วนะ
อย่าเพิ่งไปไหนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ผมขอไม่รับผิดชอบ
แล้วเรื่องนี้มันจะ
ไม่ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกว่าพอถ่ายถึงกลางเรื่องเรา
เลยครับ
เขาตัดจบนะ
อยู่ดี ตายเออ
ฮะ
คู่เอก
คืออาจจะยัง
ผมขอยืนอาหารก่อนแล้ว
คือบทเราไม่ถึงตอนจบใช่ไหม
ฮะ
บทยัง
คือ
ไม่บท
ไม่มาไม่ครบ
โปรดิวเตอร์มีถึงตอนจบใช่ไหม
คือไม่รู้ว่าสามนี้ออกไปอาจจะเหลือสอง อี พี
แต่ยิ้มยังอยู่ใช่ไหม
ยิ้มยังอยู่
ผมยังอยู่ยังอยู่ครับผมยังอยู่
อ๋อพี่ชีวินเป็นคนดีใช่ไหม
ฮะ
นี่เป็นคนดีไหม
<laughs> พี่ชีเป็นคน
คนดีเขาแก่เล่น
คนดีเขาเป็นคนน่ารักใช่
เออแต่ว่าทำหลายเรื่อง
ปกติครับทุกคนทำหลายเรื่องพวกเราก็
อ่า
คือพวกเราก็ทำทั้งเด็กทั้งงานอื่นๆงานที่ประเทศ
อ่
ใช
จีนแล้วก็ทำหลา
า
่
ยอย่างเพราะทุกคนไม่สามารถทำอาชีพเดียวได้
อ่า
เราก็เลยเข้าใจแล้วว่าเขาถึงไม่ตอบไดเรกเราตั้งแต่เมื่อวาน
ได้
อ่าตั้งแต่เมื่อวาน เขายุ่งเดี๋ยวผมโทรไปอีกทีหนึ่ง
ในกองเขาคุยกับเราไหม
คุยคุยเยอะเลย
สุดๆคุยเยอะเลย
สุด
เออแต่พอออกกองเขาก็ลืมเราเหรอ
คุยเรื่องอะไร
ๆอ่ะ
เขาก็คุยคุย เขาชอบจะตายผมอ่ะ
คือคือ พวกเราน่ารักไงคือ
เขาชอบจะ
คือถ้าเกิด
ถ้าถ้าถ้าพวกเราไม่น่ารักเขาคงไม่กลับมาร่วมงานกับพวกเราหรอก
อ่า
ไม่ผมอันนี้อาจจะเรื่องสุดท้ายแล้ว เราเล่นเลย่
<laughs> ไม คือมันเป็นผมลิผมลิขิตไงใช่
อืม
เออ
ครับผม
อาจจะได้ดูเมื่อไหร่อันนี้มันถ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
ครับ
คืออาจจะ อาจอาจจะยัง
อาจจะยังนะ
<laughs> คือคืออาจ
อาจจะไม่บอกไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์
อาจจะ อาจจะเพิ่งเริ่มไปนิดนิดนึงครับผมแต่ก็เราค่อยๆค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าเราถ่ายไปด้วยแล้วก็แบบเวิร์กช็อปไปด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกเราเราทำงานในห้องเวิร์กช็อปเป็นหลักครับผมเพราะว่าเวลาอยู่หน้าเซตวันถ่ายทำนี่คือเราแบบ
อืม นิดนึง อืม
เราจะไม่ค่อยได้พูดคุยในแต่ละซีนหรอกครับเราจะถ่ายแบบเน้นถ่ายอย่างเดียวครับผม
อืม อืม
อ่ะแต่ว่าปีหน้ามีโอกาสไหมคะ
ใช่คิดว่าต้น
ยังไง
ได้ดูไหม
ครึ่งครึ่งปีแรกอาจจะได้ดูเลยครับผม
อ๋อปีเรื่องอยู่
ต้องรอติดตามนะครับ
ครับผม
แต่ยืนยันว่าเราอยู่จนจบเนอะถ้าข่าวนี้ออกไป
จบจบจบ ผมก็
ใช่
ผมไม่รู้แล้ว
<laughs> คือ
ตอนนี้ผมไม่มั่นใจแล้วตอนนี้
คืออยู่จนจบแน่นอนครับผม
เออ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ